ข้างหนูใหม่ๆเลย โอ้โห กดใหม่ๆ เลาะข้างซ้ายครับโอ้ โอ้ข้างหนูใหม่ๆนี่หูหนูยังใหม่เลยครับ แล้วยังอีกอันหนึ่ง อ้าว กลับหาย โอ้นี่ดิ เอ้า ตกสระเลยนี่ โอ้มีหนูครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ เรียบร้อยเลย อุ้ยออกยากแท้ หนูยังเนาะเนี่ย หนูคุกครับโอ้โหหนูคุกยังตัวยังใหญ่ ตายหรือวะ บนหารอดครับการข้อ อุ้ยหอยต้องแตงเลย ตายแล้วคู่ อู้ตีนหนูใหญ่แท้หมานหมานหมาน อ้วนตุ๊บเลย เอ้ยอ้วนแท้ อืมตีนหนูยังใหญ่ครับ โอ้โห ดูหางหนูครับโห สำนิ้วก้อยเลยหางหนู โอ้ยหมานล้างสุดท้ายแล้วนี่ โอ้โหแม่นล้างสุดท้ายยังอีกสองหลัง โอ้ หนูตัวยังใหญ่หมานขนาด อ้วนตุ๊บเลย ตายแล้ว ไม้บ่อสะครับ ป่าหญ้าคา เดี๋ยวไปยามอีกสองหลังครับ มาอีกบ่ โอ้บลันครับนี่ สองหลังบลันสองหลังสุดท้าย นี่หู้มันครับนี่ ดักข้างซ้ายขวาเลยออกมาเรียบร้อย มืออื่นยังว่ากันไหม น่าจะมีตัวอยู่ครับเนี่ย โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้า